สวัสดีค่ะ จุรีพรชัยฤทธิ์จากเพจปุ๋ยทางใบกิฟฟารีน by จุรีพรนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับชุดคู่หูของเรานะคะ ที่เป็นชุดที่ขายดีนะคะ ที่ตุ๋ยอยากจะเอามาให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชุดคู่หูกู้ใบเหลืองนะคะ ชุดนี้นะคะที่เราโปรโมทที่หน้าเพจนะคะ ก็คือจะมาตอบโจทย์นะคะกับกลุ่ม พืชที่มีปัญหาในเรื่องของการขาดธาตุแมกนีเซียมนะคะ ก็คือเขาจะมีอาการในเรื่องของใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองใบด่างเขียว ใบด่างเหลืองนะคะ หรือว่าใบที่มันเป็นกระจุกยอดที่มันใบยอดที่มันลายลายยอดที่มันไม่คลี่นะคะ ตัวนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของการขาดธาตุเหล็กด้วยนะคะ ปัญหาที่เจอนะคะที่พี่น้องเราเจอมากๆเลยในกลุ่มของทุเรียนนะคะ หรือว่าในกลุ่มของส้มโอ ส้มนะคะ หรือจะเป็นกลุ่มของ ไม้ผลต่างๆที่มันมีอาการขาดเนื่องจาก ตัวแมกนีเซียม แล้วก็ตัวธาตุเหล็กของเราเนี่ยเขาจะเป็นธาตุเสริมนะคะ จะเป็นธาตุเสริมแล้วก็จะมาช่วยแก้ปัญหากรณีที่เราใช้ชุดกลุ่มปุ๋ยที่มันมีธาตุหลักที่มันมีธาตุ NPK ที่ครบอยู่แล้วนะคะ แต่ปัญหาก็ยังเจออยู่ในบางรายในบางสวนนะคะ วันนี้นะคะตุ๋ยก็เลยเอาคู่หูตัวนี้มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่าคุณสมบัติเขาเป็นอย่างไรเขาจะมาตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้เราได้อย่างไรนะคะ ตัวแรกนะคะที่เราจัดแนะนำให้กับพี่น้องทุกท่านให้ใช้คู่กันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแมกนีเซียมนะคะ ตัวนี้เป็นธาตุแมกนีเซียม บวกไนโตรเจนนะคะ ตัวนี้เป็นแมกนีเซียมไนเตรต แล้วก็ตัวนี้จะเป็นธาตุเหล็กนะคะ พืชนะคะที่ขาดธาตุเหล็ก ตัวธาตุเหล็กตัวนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ จะมาช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะคะสำหรับแมกนีเซียมจะช่วยในเรื่องของการสร้างคลอโรฟิลให้กับพืช แล้วก็2ตัวนี้นะคะจะเป็นจับตัวเป็นคู่หูนะคะ เพื่อที่จะมาเสริมทับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนนะคะพี่น้องที่ถ้าเกิดว่าอาการไม่เยอะตุ๋ยก็จะแนะนำให้ใช้ตัวที่เป็นธาตุแมกนีเซียมไปตัวเดียวนะคะ แต่ปัญหาที่เจอก็คือตอนนี้ในเรื่องของไม้ยืนต้นอย่างเช่นทุเรียนนะคะ ที่พี่น้องเจอกันมากที่สุด แล้วก็อาการแบบอาการหนักมากเลยนะคะ ตุ๋ยก็จะจัดแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ เหล็กแล้วก็แมกนีเซียมนะคะ จะช่วยในเรื่องของการพยุงต้นนะคะ พยุงยอดนะคะทำให้เขาปรับสภาพคืนนะคะจากอาการที่เหลืองเหลืองมากเลยนะคะ ตัวนี้อาการที่ขาดธาตุเหล็กและขาดธาตุแมกนีเซียมนะบอกได้เลยว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ จะส่งผลให้การเจริญเติบโตทางลำต้นเขาไม่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าพืชเราสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะ มันจะทำให้การดูดซึมอาหารแล้วการเจริญเติบโตนี่อาจจะล่นระยะเวลาไปทำให้ต้นเขาแค่แก่นนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอคู่หูที่จะมาช่วยเหลือ พืชเราเวลาพืชเราป่วยพืชเรามีอาการนะคะ ตัวนี้นะคะชุดที่ตุ๋ยแนะนำอยู่จะเป็นชุดคู่นะคะ ที่อัตราการใช้เนี่ยใช้น้อยนะคะสำหรับตัวที่เป็นแมกนีเซียมนะคะ ตัวนี้อัตราใช้ที่ตุ๋ยให้อยู่ก็คือเท่ากับ2ช้อนแกงนะคะ2ช้อนแกงพูนต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวเหล็กลิควิดไอออนของเรานะคะ อัตราการใช้ก็คือ 5 ซีซีต่อน้ำต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ 2 ตัวนี้คืออัตราการผสมเนี่ยของเราใช้น้อยมากนะคะ แต่พืชเราจำเป็นที่ต้องรับ ตัวที่มันขาดธาตุที่มันขาดนี้นะคะสำหรับคู่นี้นะคะเป็นคู่ที่ขายดีเป็นชุดที่ขายดีในหน้าเพจของเราเลย ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะมีปัญหาในเรื่องของการขาดธาตุไม้ผลหรือพืชของเราขาดธาตุนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ตัวนี้ได้ นอกจากแมกนีเซียมแล้วก็ตัวธาตุเหล็กของเราจะใช้ได้ผลในกลุ่มไม้ผลในกลุ่มพืช ทุเรียนนะคะสองตัวนี้นะคะยังสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นธาตุที่พืชจำเป็นต้องได้รับนะคะ ในส่วนของพืชที่ต้องการลงหัว พืชที่ต้องการแป้งนะคะ พืชที่ต้องการสังเคราะห์แสงและการสร้างคลอโรฟิลล์นะคะ ช่วยเก็บในเรื่องของความเขียวเพื่อเป็นโรงครัวนะคะ ไปสะสมเพื่อส่งผลให้แป้งดีนะคะน้ำตาลดีในกลุ่มของถั่วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้นะคะ คู่นี้ของเราได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ทักทายเข้ามานะคะ แล้วก็สอบถามเข้ามาในเบื้องต้นนะคะตุ๋ยก็ได้แนะนำได้ให้รายละเอียดไปในชุดนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายังสงสัยนะคะว่าเราสามารถผสมรวมกับตัวอื่นได้ไหมนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเราสามารถผสมร่วมกับตัวธาตุอาหารอื่นๆได้เลยนะคะ ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ดูในช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะคะ เราแนะนำให้ใช้ร่วมกับสารจับใบหรือสารดูดซึมนะคะ ท่านใดสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ตุ๋ยได้นะคะที่ 0851993289 ค่ะ